เอานะครับ สวัสดีครับ วันนี้กับพี่ Abosscraft นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน mod ของ mod Ride mod mob นะครับ เป็น mod ที่ mod ที่สามารถขี่สัตว์ได้นะครับ นี่ก็จะเห็นว่ามีลาวาเต็มไปหมดเลย มีเออ anvil ฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเกิดเห็นแล้วก็มีอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นห้องขังนะครับ เนื่องจากผมเคยเล่น ผมเล่น mod Lucky Block ตั้งแต่เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่ แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ Block Launcher ยังไม่เปิดนะครับ Survival Series ก็ยังไม่มานะครับ เอานะผมจะมา อันนี้เป็น mod ของ เอ็ม ซี พี อี Master นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะว่าทำยังไงนะครับ ขั้นแรกคุณต้องไปลง mod มาก่อนนะครับ อย่างที่สองเดี๋ยวคุณหาสัตว์ชนิดใดก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองกันหลาย ๆ ชนิดเลยนะครับ แล้วเรามาลอง เอ็น พี ซี ด้วย มา มาหลังแรกเลยนะครับ หมูนะครับ นี่แล้วคุณก็ตบหมูนะเพราะคุณก็จะขี่หมูได้ด้วยนะครับ นี่ไปสิหมู แต่มันขี่ได้แป๊บเดียวข้อเสีย ไม่ใช่แป๊บเดียวหรอกเดินช้าด้วยครับ แกเดิน เดิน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  เนี่ยเราต้องเดินตาม เราต้องให้มันนำนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ มาอันที่สองนะครับ วัวนะครับ วัว ตบวัวนะครับ นี่ อันนี้ดูเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเจ็บไง แต่ถ้ามันไม่เจ็บมันจะไม่เร็วนะครับ เดินเดินเดินโอเค ไม่เดินช่างหัวมันนะครับ ตัวที่สามนะครับ แกะนะครับ นี่เดี๋ยวเนี่ยมันเจ็บมาเลยจะวิ่งไงครับ เดินสิเดินเดินไม่เดินอีก ทำไมไม่เดินลูกพ่อไม่เดินหรอได้เดินก็ต้องตบนะครับ หรือไม่ท่านก็ปายา regen ได้ไหม ถ้าถ้าเกิดใครรวยน้ำยาปา regen นะก็ปา regen ให้มันหน่อยนะเออแล้วเราคุณก็ตบมันนะแล้วมันก็จะเดินนะ เออเป็นวิธีที่ดีอยู่เหมือนกันนะปายา regen เดิน เออ อย่างนี้นะอ่าตัวที่สี่ wolf หมาป่าจะเดินไหมโอเคหมาป่าไม่เดินนะครับเอาเดิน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  โอเค wolf เดินนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็น wolf ที่เรา tame นะครับเดี๋ยวลองลองดูก่อน wolf ที่เรา tame เออนี่ เอานะเดี๋ยวมาลอง wolf แบบ tame นะมันจะเดินไหม ก็ดีนะถ้าเป็น wolf แบบ tame อ้าวกินซะ ยืนขึ้น ตบโอเคสามารถเดินได้ด้วยครับสามารถวิ่งนะครับไหนดูดิ ดูที่เดินตามเราไหม เดินตามที่เราขยับไหมไม่เดินนะครับต้องตบอย่างเดียวนะครับ เดิน เดินเดิน ไม่เดินช่างหัวมันนะครับ แต่ก็เป็น mod ที่ใช้ได้นะ อย่างที่โหด ocelot ocelot นี่ต้องค่อยๆนะ วิ่งเลยไอ้แมวเหมียว โอ้โห ผมปล่อย ocelot มาเยอะไป ปล่อย ocelot มาเยอะไป ocelot มานี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแมวโหมาวิ่งไล่จับแมวเลยนะโหน่าเบื่อบ้าง ต้องบินนะครับ บิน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  เงาเงาเงา เงา มาแมวแมวลงไปแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องทำกักบริเวณไว้แล้วล่ะ หรือไม่เอาดิ ตบเลย โอเคได้แล้วแมวโอ้โหแมววิ่งแมวแมวแมวใจเย็นน้องแมวเฮ้ยอันนี้เร็วสุดๆเลยครับเร็วมากเร็วมาก ใจเย็น โอเคโอ้โห spin right round spin right round spin นี่เร็วมากเลยครับท่านผู้ชม แต่มันอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะต่อมา mushroom mushroom ก็เดินได้นะ ตามปกตินะ ต่อมา เอ็น พี ซี หรือ villager นั่นแหละ villager ได้ไหมเอ่ย villager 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 โอ้ย villager ยังได้นะครับขี่ villager ไหนดูดิ ขอดูแบบนี้หน่อย อืม สาม ดี โอ้ยหมากัด villager ใจเย็นๆน้องหมา หนี villager เดินได้ เดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่มันโอ้โหมันตายแล้วอ่ะ อ๋อโหเป็น mod ที่เทพมากเลยนะครับ ซอมบี้อ่ะเดี๋ยวลองซอมบี้ก่อนนะคะพวกซอมบี้ เออปลดเหมือน difficulty ก่อนเลยอย่างแรกนะคะ ไก่ก็น่าจะเดินได้เนาะ ไหนลองซอมไอซอมบี้ horse ไม่ซอมบี้ horse ได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นม้าครับเออซอมบี้ ไหนลองดูดิ เอาซอมบี้ชุดนี้แหละเอออย่างนี้เออซอมบี้ยังเดินได้นะ ซอมบี้เดินได้นะ โอเคซอมบี้สามารถเดินได้นะ ไหนลองดูดิ blaze ผมอยากขี่ blaze กับ ghast มานานแล้ว เดี๋ยวลองเอาเอาไข่ blaze กับ ghast มาก่อน อืมขี่ blaze อุ้ย blaze ยังขี่ได้ด้วยสุดยอด ว้าว amazing แต่เราอาจจะตายก่อนนะขี่ ghast บ้างโอ้โหขี่ ghast ผมขี่ ghast ได้ด้วย ว้า ghast นะครับอืมแบบนี้ mod นี้สุดๆเลยนะผมชอบมากๆนะมันสามารถขี่ ghast ได้ด้วยเอานะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด sub ด้วยนะวันนี้ขอขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ